ไปกันที่สงครามใหญ่ค่ะที่ยังไม่จบแล้วก็ยืดเยื้อยาวนานมาเกือบจะปีหนึ่งแล้ว สิบ เดือนเต็มๆ สามร้อยหก วันนะคะกับสงครามรัสเซียในยูเครนค่ะก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียได้ออกมาแถลงข่าวและมีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเจรจาสันติภาพกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มีการติติงแล้วก็พาดพิงโทษชาติตะวันตกเช่นเดียวกันนะคะว่าชาติตะวันตกเนี่ยเหมือนกับว่าไม่อยากที่จะให้สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยจบลงและก็มีความพยายามที่จะฉีกรัสเซียออกทำลายประวัติศาสตร์ของรัสเซียคือก่อนหน้านี้แน่นอนคุณผู้ชมถ้าหากว่าย้อนกลับไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยสหภาพโซเวียตเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะคะและท้ายที่สุดก็ได้มีการแยกออกมาเป็นประเทศประเทศรัสเซียเขาแค่บอกว่าเขาต้องการจะกลับให้ทุกอย่างมาเป็นเหมือนเดิมแต่เหมือนกับว่าทางตะวันตกเนี่ยต้องการที่จะฉีกแยกประเทศแบ่งแยกดินแดนของเขาออกไปอะนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปูตินเขาพาดพิงถึงนะคะแต่ว่าจุดหนึ่งที่สำคัญคือเขาบอกว่าเขาพร้อมจะเจรจาเรื่องนี้นี่แหละค่ะเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า move ต่อไปปีหน้าเนี่ยจะมีการเจรจาหรือไม่ยังไงนะคะหลังจากที่ผู้นำของรัสเซียออกมาพูดแบบนี้นะคะก็ได้มีการโต้กลับจากที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนทันทีคือมิคไคโลโปโดยักนะคะออกมาทวิตข้อความผ่านทาง Twitter สวนกลับคำพูดของผู้นำรัสเซียทันทีเขาบอกว่าผู้นำรัสเซียเนี่ยต้องกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงซะก่อนนะเพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยโจมตีแล้วก็สังหารประชาชนยูเครนอยู่ฝ่ายเดียวเลย
ครับ
มันไม่ได้เป็นเรื่องของประเทศแรงจูงใจหรือว่าภูมิรัฐศาสตร์อะไรมาเกี่ยวข้องที่ปูตินพูดบอกว่าชาติตะวันตกพยายามจะแบ่งแยกดินแดนที่เคยเป็นของรัสเซียมาก่อนเนี่ยมันคนละเรื่อง
ครับ
เรื่องชีวิตคนเนี่ยกับเรื่องดินแดนมันคนละเรื่อง
คือรัสเซียก็บอกว่าทางยูเครนกับประเทศตะวันตกเนี่ยที่ไม่พร้อมจะเจรจาสันติภาพแต่ว่าทางรัสเซียยืนยันว่าเขาพร้อมจะเจรจาแน่นอนส่วนทางยูเครนก็ออกมาตอบโต้นะครับว่าขอให้รัสเซียตั้งสติแล้วก็กลับมาอยู่บนโลกนิดนึงก่อนคุณต่างหากที่ไม่พร้อมที่จะเจรจายุติสงครามไม่ใช่เรา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะนอกจากนี้ทวิตของที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนก็ยังบอกว่าที่ผู้นำรัสเซียออกมาพูดเช่นนี้ไม่ได้ต้องการเจรจาสันติภาพแหละแต่ว่าเป็นการปฏิเสธความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนซะมากกว่าแน่นอนนะคะสงครามในยูเครนก็ดำเนินมากว่าสามร้อยหกวันแล้วก็จากปลายปลายฤดูหนาวช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นต้นฤดูใบไม้ผลินะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนวันนี้ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะแต่ว่ารัสเซียยังคงโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องทั้งขีปนาวุธแล้วก็ปืนใหญ่มีหลายจุดค่ะที่ปะทะกันอย่างหนักอย่างเช่นเมืองบักมุตนะหรือว่าคามาทอสเนี่ยก็เป็นสองเมืองสำคัญในแคว้นโดเนสด้วย สำนักข่าวต่างประเทศค่ะมีการรายงานว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้ยิงสกัดโดรนลำหนึ่งนะคะขณะที่เข้าใกล้ฐานทัพอากาศเอนเกลส์นะคะในนครซาราตอฟค่ะทางตอนกลางของรัสเซียผลการโจมตีสกัดโดรนเนี่ยก็ทำให้มีทหารรัสเซียที่ประจำการอยู่ที่บริเวณนั้นเนี่ยเสียชีวิตสามนายด้วยกันนอกจากนี้ค่ะวันเสาร์ที่ผ่านมาโอ้โหคือต้องบอกว่าไม่หยุดไม่หย่อนแม้กระทั่งเทศกาลคริสต์มาสนะคะ
ครับ
ยังมีการรายงานการโจมตีทางอากาศเช่นเดียวกันค่ะก็มีการเปิดฉากซ้อมรบบริเวณชายแดนที่ติดอยู่กับเบลารุสซึ่งทางการยูเครนรายงานว่าการซ้อมรบนี้ก็เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะการซ้อมรบนี้ค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่มีสัญญาณว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะใช้เบลารุสเป็นช่องทางในการบุกกรุงเคียฟอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าทางฝั่งยูเครนเองเขาก็ไม่ยอมนะเขาตอบโต้ฝั่งรัสเซียกลับค่อนข้างบ่อยนะคะท่ามกลางการโจมตีและการโต้กลับที่รุนแรงล่าสุดมีสัญญาณออกมาจากฝั่งผู้นำรัสเซียว่ารัสเซียก็พร้อมที่จะเจรจาเพื่อสงบศึกในครั้งนี้แต่ก็ต้องดูนะเพราะว่ายูเครนเขาก็ออกมาตอบโต้ว่าคุณไม่จริงใจกับการที่จะเจรจาสักเท่าไหร่นะคะยังมีอีกหลายเมืองค่ะแล้วก็ยังมีความเสียหายอีกเยอะบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ถูกโจมตีในยูเครนนะคะอย่างแคว้นคอซอเนี่ยก็ถูกโจมตีถึงเจ็ดสิบเอ็ดครั้งคือสี่สิบเอ็ดครั้งเป็นการโจมตีที่เมืองเคอร์ซอนซึ่งเป็นเมืองเอกของแคว้นด้วยนะคะผลการโจมตีที่อย่างเคอร์ซอนเนี่ยก็มีการรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตถึงสิบหกคนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงหกสิบสี่รายเอาจริงๆนะรวมๆแล้วได้ตั้งแต่กุมภามาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนับไม่ถ้วนว่าทุกฝั่งอ่ะทั้งรัสเซียเนี่ยก็ทหารก็เสียชีวิตไปเยอะ
ครับ ครับ
ยูเครนก็เสียชีวิตไปเยอะประชาชนก็เสียชีวิตไปเยอะนับจำนวนเนี่ยน่าจะนับแสนคนได้เลยนะคะ
ครับอย่างทางสหรัฐเขาเคยประเมินนะครับว่าทหารสองฝ่ายเสียชีวิตกันประมาณ หนึ่งแสนนายแล้วส่วนประชาชนยูเครนก็เสียชีวิตไปประมาณ
อืม
สี่หมื่น คน
โอ้โห
นะครับ ซึ่งนอกจากประชาชนที่เสียชีวิตแล้ว ความยากลำบากอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ชาวยูเครนกำลังเจอในตอนนี้ก็คือการขาดแคลนไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับที่อากาศเย็นลงมากแถมมืดเร็วด้วย ประชาชนจำนวนมากก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความมืดมิด แล้วก็ความหนาวเหน็บ ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยทำให้ประชาชน ผู้นำยูเครนแล้วก็นานาชาติ พยายามที่จะมีการผลักดันแล้วก็เรียกร้องให้การเจรจาสันตินะครับมันเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ค่ะหลายคนบอกว่าการที่ผู้นำรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยส่งสัญญาณว่าพร้อมจะเจรจาสันติภาพหลังจากที่ทำสงครามมากว่าสามร้อยหกวันเนี่ยเรื่องนี้มีประเด็นนะคะเพราะนี่กำลังจะปีใหม่จะขึ้นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วไปดูกันสักหน่อยนะคะว่าในปีหน้าเนี่ยนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ว่าอย่างไรคือก่อนหน้านี้ค่ะนักวิเคราะห์เขาก็วิเคราะห์กันว่ารัสเซียหรือว่าปูตินเนี่ยอาจจะคำนวณผิดพลาดไปสักนิดหนึ่ง
ครับ
คิดว่าทหารยูเครนแล้วก็คนยูเครนเนี่ยนะคะคงจะจบ สยบง่ายๆ แต่ว่าสุดท้าย สามร้อยหก วัน ยูเครนเองเขาก็พร้อมแล้วก็มีความมุ่งมั่น สิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่นักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ก็คือว่าทหารของยูเครนเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นมาก พร้อมกับระบบโลจิสติกการขนส่งต่างๆ นานาเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะยืนระยะในการที่จะเป็นตอบรับอ่ะคือยืนระยะในการรับการรุกนะคะของทางรัสเซียอย่างต่อเนื่องที่สำคัญพอเขาสามารถยืดระยะเวลาอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาจนถึงวันนี้สามร้อยหกวัน
ครับ
แล้วก็ความมุ่งมั่นของผู้นำของยูเครนด้วยนะ แล้วก็ของทหารด้วยนี่นะคะ ก็ทำให้ชาติในตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรนะคะหรือว่าสหรัฐอเมริกา หรือว่าทุกประเทศที่เป็นชาติตะวันตกเนี่ยเห็นถึงความมุ่งมั่น และก็พร้อมที่จะสนับสนุนมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างล่าสุดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทางวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ไปพบกับไบเดนนะคะ ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาก็ยืนยันแล้วว่าจะสนับสนุนเรื่องของขีปนาวุธ แพทริออต เพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เขาก็เลยมองว่าในปีหน้าเนี่ยทางรัสเซีย แล้วก็ปูตินเองอาจจะต้องมานั่งพิจารณา แล้วก็คำนวณกันซะหน่อยว่าต้นทุนทางสงครามเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วหรือที่จะทำสงครามกับยูเครนต่อไป นักวิเคราะห์แทบจะทุกคนเลยนะคะ เขาพูดอย่างนี้ว่าเอาจริงๆแล้วสงครามเนี่ยคนที่จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้น่าจะเป็นรัสเซียซะมากกว่าด้วยซ้ำแล้ว
ครับ
การวิเคราะห์ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็สะท้อน ผลลัพธ์ของมันก็คือว่าวันนี้เมื่อวานนี้ปูตินน่ะออกมาบอกว่าพร้อมจะเจรจาก็ไม่แน่สงครามนี้อาจจะจบในปีหน้าก็เป็นไปได้
ครับก็ต้องติดตามดูนะครับว่าหลังจากปีใหม่ผ่านพ้นไปแล้วการสู้รบในยูเครนจะค่อยๆซาลงแล้วก็นำไปสู่การเจรจาสันติภาพหรือว่าจะมีการโจมตีระลอกใหม่จากรัสเซียหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ